สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับพี่ปายนะคะ ก็เราจะไปที่สวนมันนะคะ วันนี้เราขุดมันค่ะทุกคน เมื่อวานตัดต้นวันนี้ขุดมันนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะไปรับคนงานนะคะทุกคน เหมือนเดิมเลย เหมือนตอนนั้นเลยนะคะ ก็อันนี้แต่อันนี้คนละที่นะทุกคน อันนี้คนละที่นะคะทุกคน แล้วก็อยู่
วันนี้จะเสร็จไหม
ค่ะ ใช่ วันนี้จะเสร็จไหมทุกคน วันนี้จะเสร็จไหมคะทุกคน แล้วก็ก็จะไปดูนะคะ มิ่งไปถึงก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมิ่งพาไปดูที่นั่นเลยนะคะ นี่ ตอนนั้นงานจัดอยู่หน้าวัดใหญ่นี่ใช่ไหม
งานอะไร
งานงาน meeting อะ
ไม่รู้
ตรงน่าจะตรงนั้นแหละทุกคน เขาหนูหนูเห็นเขาถ่ายรูปกันตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้เราก็ไปทางเดียวกันนะคะ ไม่สิเราเราไปทางนี้เข้างาน meeting อยู่ฝั่งโน้นนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคน ไปทางนี้ก่อน ทางนี้ผ่านบ้านแม่พึ่งด้วย หัวหน้าโจรแคสซิ่งนะคะ ผ่านทางนี้หรือเปล่าเนาะหนูถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางนี้นะคะ เคยมาเที่ยวบ้านแม่ด้วย บ้านแม่พึ่งอยู่ตรงไหนเนาะอยู่เกือบสุดทางหรือเปล่า ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ ใช่ไหม โอ้ ใช่หนูจำได้ นี่นี่นะคะ ไหนอะนี่ บ้านแม่ เราก็จะผ่านทางนี้นะคะ จะไปถึงสวน สวัสดีค่ะ ตอนนี้สวัสดีที่สวนวันแล้ว ปริงปริงก็ไม่น่าจะเสร็จง่ายนะคะ เหลือเยอะ เรามาลุ้นกันว่า จะเสร็จก่อนค่ำไหม มีน้องหมามาต้อนรับด้วย วิ่งมาหาเลยอ่ะ <laughs> ฮะ ถึงแล้ว ไม่น้องแตงโมนะคะ อ๋อ ขายที่นี่นะคะ ไม่ได้ไปขายที่เสิงสางนะคะ ขายที่บ้านเราค่ะทุกคน นี่ ดูน้องแตงโมใส่ สัมภาษณ์รถก่อนออกออกงาน อาทิตย์หนึ่งเป็นไงบ้างคะ ไม่ใช่แหละ มีแต่น้องแตงโมน้องของมิงอะ เดี๋ยววิ่งเอามาถ่ายด้วยค่ะทุกคนแต่ว่า น้อง ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายสักทีไม่มีโอกาสเลยถ่ายเลย ไม่รู้จะถ่ายอะไรกับน้อง นอกจากของกินถ้าชวนถ้าชวนโมแบบโมมีของกิน มา แค่ ยกทีละสองอันมานะคะ พ่อก็จะขับรถไถแล้วก็จะมีคน ใส่ ใส่เชือกให้อะที่เอาไว้ห้อยกันอะ แล้วก็จะมีคนอยู่บนรถแล้วก็คนงานนะคะที่คอย ตัดหัวมัน อยู่ฝั่งนู้น ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มิ่งไปขายมันที่เสิงสางนะคะ แบบผ่านผ่านข้างทางมิ่งเห็นเขา ถอนมันเองด้วยอ่ะขนมันถอนมันเองอ่ะ ต้องต้องเรียกว่าถอนเนาะทุกคนเพราะว่าเขาดึงออกมาเองอ่ะ แบบสุดยอดอ่ะ เขาไม่ใช้รถอ่ะทุกคน นะคะ ใช้คนในการถอน ไปที่นั่นอ่ะ ดินสีแดงนะคะทุกคน สีแดงแดงแป๊ดเลย แต่บ้านเราดินอันนี้ธรรมดา โอ้โห ได้กี่เที่ยวแล้วคะนายะ
นะ
ได้กี่เที่ยวแล้วคะ
นี่เที่ยวที่สองจ้า
โอ้เที่ยวที่สองแล้วค่ะทุกคน โอเคทุกคน ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านกันพร้อมกับคนงานเลย อันนี้เขาก็ตัดไปแล้วนี่ ตึ๊ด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 ไปถึงโน่น นะคะ
อายุ
อันนี้กี่เดือนพี่ไป
แปด
แปดเดือน
นะ
อันนั้นอันนั้นกี่เดือนนะที่เราขุดฝั่งนู้นอ่ะ
เก้า
อ๋อ แล้วที่เราขุดอันเมื่อกี้ล่ะ
แล้วแต่ใส่ปุ๋ยค่ะ เมื่ออันเมื่อกี้ก็เจ็ดเอาแปดเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแต่เราใส่ปุ๋ยได้
แล้วเราก็เลือกว่าเราจะ ขุดตอนไหนอะไรเงี้ย
จ้ะ
รู้ว่า ไม่เคยปลูกมันเอง แบบ แบบ แค่เราเราเป็นลูกเราเป็นเด็กเนาะเราก็แค่รอแค่ว่าพ่อพาไปขุดมันพ่อพาไปปลูกมันอะไรอย่างเงี้ยมันดูช่วงจังหวะเขา เราก็จะมารออย่างนี้นะคะทุกคน กลับบ้านน่าจะค่ำๆเลยนะคะ นั่ง แล้วก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไร มากับพี่ปายสองคน ตรงนั้นวิวดีมากค่ะทุกคน นู่นอะ นี่ค่ะคุณทุกคนคุณพ่อก็ย้ายรถมาตรงนี้นะคะให้มันใกล้ขึ้นเพราะว่าเราขยับมาใกล้แล้ว นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ดูไม่รู้ว่าจะใส่ไปหมดเลยไหมหรือว่า ก็หนูว่าน่าจะใส่หมดเพราะว่าคนงานก็ ทำเร็ว ทำไปเรื่อยๆแล้วคนงานก็เยอะด้วยนะคะ ก็น่าจะเสร็จทันกันอยู่เนาะ นี่แล้วก็จะเกี่ยวไว้ข้างหนึ่งให้ดึงขึ้น แบบนี้แล้วมันก็จะตกมานี่ โอเค ทุกคนมันก็นั่งรออยู่อย่างเงี้ย เอาให้ไง
แยงเหรอ อ๋อข้าแยง
โอเคทุกคนมิ่งก็จะนั่งรออยู่อย่างนี้นะคะ ก็พี่ปายไปเอาผ้าแยงให้คนงานนะคะส่วนมิ่งก็นั่งรอ นะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย